รักเขา ชอบเขา อยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่หกสิบเอ็ด คนที่พูดแบบนั้นกับคุณหนูเขาคงคาดหวังอยากให้คุณหนูมีความสุขแน่ๆเลยค่ะ เขาเป็นคนดีมากเลยล่ะ ข้าเชื่อว่าเชือกสีแดงนี่ใช้ได้ผลจริงๆนะเจ้าคะ เพราะว่าวันดีๆของคุณหนูกำลังจะมาถึงแล้วนี่นา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่าท่านอ๋องสองมีใจให้กับคุณหนูแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ในท่านเว่ย ข้าคิดมาตลอดว่าเขาไม่ค่อยดีกับคุณหนูเลย แต่ว่าครั้งนี้เขาถึงกลับไปช่วยคุณหนูที่ศาล เห็นได้ชัดว่าเขายังให้ความสำคัญกับคุณหนูอยู่ ตอนนี้คุณหนูก็รองานคัดเลือกผู้ชายาอย่างเดียวก็พอค่ะ เจ้าคิดว่าเว่ยเทียนไปที่ศาลเพราะต้องการช่วยข้าเหรอ เขาทำเพื่อเว่ยชิงเหลียน เพื่อชื่อเสียงของตระกูลเว่ย ข้ามันก็แค่ลูกสาวบุญธรรม ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ไม่เป็นไร เขาจึงสามารถเขี่ยข้าทิ้งได้ทุกเมื่อ แต่ชื่อเสียงของลูกสาวเขา มัวหมองเขาจะถูกคนอื่นวิจารณ์ในแง่ไม่ดีไปตลอด คุณหนูหมายความว่าเพราะหลานเจ้าพูดถึงน้องชายของหลี่ชี นายท่านเลยกลัวว่าเรื่องของคุณหนูใหญ่จะถูกเปิดเผยงั้นหรือเจ้าคะ ไม่แน่บางทีเขาอาจจะคิดว่าข้ายังมีประโยชน์กับเขา เพียงเพราะหลานเจ้ายังมาช่วยข้า เขาก็เลยถือโอกาส เสนอสิ่งที่ดีให้กับข้า ชางเฉวย เจ้าก็เห็นแล้วนี่ว่าหลี่ชีต้องเจอกับอะไร ข้าเชื่อว่าสักวันเว่ยเทียนจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาก่อ เว่ยเทียน นับจากนี้ ข้าจะไม่เชื่อฟังเจ้าอีกต่อไป จริงสิ เจ้ารู้จักน้องชายของหลี่ชีหรือเปล่าชางเฉวย ช่างเถอะ แค่ได้รู้ว่าเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว ถึงแม้จะเข้าไปเจอ เจอแล้วจะได้อะไรขึ้นมา ข้าน้อยเดาถูกจริงๆด้วย นายน้อยต้องอยู่ที่นี่ เรื่องของที่หายไปของนายหญิงได้ข้อมูลมาแล้วขอรับ ว่ามา ข้าน้อยได้ส่งคนไปจับตาดูโรงรับจำนำที่คุณหนูไปเมื่อคราวก่อน เจ้าของร้านได้พูดถึงชายว่างงานคนหนึ่งที่มักจะนำเครื่องประดับมาขาย เครื่องประดับพวกนี้ข้าน้อยไม่ได้ขโมยมาจริงๆนะขอรับ มันเป็นสินเดิมของภรรยาข้าน้อย ข้าน้อยได้ตามไปที่บ้านของชายคนนั้น และได้เจอกับเครื่องประดับหลายชิ้น แล้วเขาได้บอกว่ามันคือสมบัติของภรรยาเขา หากสิ่งเหล่านี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นของนายหญิง ถ้าอย่างนั้นภรรยาที่ชายคนนั้นกล่าวถึง คงเป็นสาวใช้ที่ทรยศนายหญิง คนที่วางยานายหญิง และขโมยเครื่องประดับทั้งหมดนี่ไป นี่มันของท่านแม่ไม่ผิด แล้วภรรยาของเขาล่ะ ชายคนนั้นบอกว่าเขามาที่เมืองอย่างเพียงลำพังพร้อมกับสินสอดของภรรยาเพื่อหางานทำ ไม่รู้ว่าทำไมภรรยาของเขาถึงเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกไม่ยอมตามสามีมาด้วย ข้าน้อยจึงได้ถามถึงที่อยู่ของบ้านเกิดเขามาแล้วขอรับ ปฏิเสธที่จะเข้าเมืองมากับเขา คงจะกลัวละสิ ไปเก็บของ เตรียมมา พวกเราจะไปพบนางเดี๋ยวนี้ คุณหนูจะไปจริงๆหรือเจ้าคะ นายหญิงจะต้องไม่อนุญาตแน่ๆ มันก็ต้องลองเลยนะ ไม่งั้นข้าคงทนอยู่เฉยๆไม่ได้ เจ้าไม่ต้องไปกับข้าหรอก เดี๋ยวจะเดือดร้อนด้วยเปล่าๆ รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่หกสิบสอง ข้าเคยบอกไปแล้วตั้งกี่ครั้ง อย่าเอาแต่หาเรื่องเว่ยชิงเกอร์ ถ้าคิดอยากจะคุกคามนางก็ต้องวางแผนให้รอบคอบ ทำให้นางเอาตัวรอดไม่ได้ ดูสิครั้งนี้ ข้างหลังเจ้ายังมีตระกูลเว่ยทั้งตระกูล หากเจ้าทำพลาดไป มันจะทำให้ทั้งตระกูลเราเดือดร้อนรู้ไหม ลูกสำนึกผิดแล้วเจ้าค่ะ แปลกจังก่อนหน้านี้ท่านพ่อ มีแต่สั่งห้ามให้เรา อย่าหาเรื่องเว่ยชิงเกอร์แต่ทำไมครั้งนี้ถึงได้ หรือว่าท่านพ่อ คิดจะเขี่ยเว่ยชิงเกอร์ทิ้งแล้ว นายท่านคุณหนูรองขอพบขอรับ ให้นางเข้ามา ชิงเหลียนออกไปก่อน ค่ะท่านพ่อ นางไปทำไมกัน ขอบคุณท่านพ่อที่มาช่วยข้าไว้ที่ศาล ในเมื่อเจ้ายอมรับข้าเป็นพ่อ ข้าก็ต้องทำอย่างสุดความสามารถอยู่แล้ว นางไม่พูดถึงชิงเหลียน ถือว่ายังฉลาดอยู่ ท่านพ่อไม่ทราบว่าเรื่องของหลี่โย่น้องชายของหลี่ชีท่านจะจัดการยังไง พี่สาวของเขาทำร้ายเจ้า มันไม่สามารถยืนยันได้ ว่าเขาไม่มีส่วนร่วม พ่อจัดการ เรื่องนี้แทนเจ้าเอง เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้ เว่ยเทียนมีเจตนาฆ่าหลี่โย่ เพื่อกำจัดต้นตอของปัญหา ท่านพ่อ การที่ท่านอ๋องสองเอ่ยถึงหลี่โย่ บางทีท่านอ๋องอาจจะจับตาดูเขาอยู่แล้วก็ได้ หากเกิดอะไรขึ้นกับเขา หลังจากที่หลี่ชีก่อเรื่อง พระองค์จะต้องตรวจสอบเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียดแน่ แล้วเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไร หลี่โย่จะต้องยังไม่ตาย ยิ่งไปกว่านั้น เราจะต้องทำให้พระองค์เห็นว่าเขามีชีวิตที่ดี เพื่อยืนยันว่าหลี่ชีไม่ได้บีบบังคับหลี่โย่ และการทำร้ายข้าเป็นความตั้งใจของนางเอง ข้าได้ยินมาว่าหลี่โย่ทำงานให้เราอยู่นอกจวนตลอดเวลา ข้าว่าเราควรย้ายเขาเข้ามาอยู่ในจวน ที่นอกประตูสอง สิ่งนี้จะจำกัดเสรีภาพของเขา และป้องกันไม่ให้เขาออกไปพูดเรื่องไร้สาระได้ และยังทำให้ท่านอ๋องสองเห็นว่าเขามีชีวิตที่ดีได้อีกด้วย ช่างเสว่เป็นคนบอกเจ้างั้นหรือว่าหลี่โย่คอยทำงานให้เราอยู่นอกจวน จากที่ข้าดู นางภักดีต่อเจ้ามากเลยนะ ช่างเสว่ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว ข้าแค่ถามช่างเสว่เท่านั้น ไม่ต้องอธิบายหรอก การที่เจ้ามีคนที่ไว้วางใจได้คอยอยู่เคียงข้าง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ลูกตั้งหลายคน แต่มีแค่เจ้าที่รู้ความคิดถึงแต่ครอบครัว เรื่องหลี่โย่ เจ้าคิดได้รอบคอบมาก ข้าจะทำตามนั้น แต่ตอนนั้นที่เจ้าไปพบแม่ก็ผ่านมานานแล้ว ก่อนหน้านี้ข้ารับปากว่าจะให้เจ้าไปเยี่ยมนางบ่อยๆ ข้ายังไม่มีโอกาสเอ่ยถึงเลยแม้แต่น้อย ถ้าอย่างนั้น วันนี้เจ้าย้ายไปอยู่ที่นั่นสักพักเถอะนะ ทำไมจู่ๆเขาถึงได้ใจดีขึ้นมา ขอบคุณสำหรับความเมตตาค่ะท่านพ่อ ออกไปได้แล้วล่ะ ซองเสว่นางจะไปหาแม่ เจ้าไป ตกดึกที่คอกม้า ชองเสว่ท่านพ่ออนุญาตให้ข้าไปพบท่านแม่เพียงคนเดียว เจ้าอยู่คนเดียวก็ระวังตัวด้วยนะ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น ก็ไปหาท่านพี่หรือไม่ก็ท่านอ๋องสองนะ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณหนู ข้าจะระวังตัวค่ะ ต่อไปนี้ เจ้าก็อยู่ที่นี่แล้วกัน
ดูจากสถานการณ์แล้วนะคะ ชางเฉว่ของเรานะคะ จะโดนซิลแล้วนะคะ เฮ้อ พ่อของนางเอกนะคะ หมายถึงพ่อเลี้ยงอะนะ คงไม่ปล่อยให้ชางเฉว่อยู่ใกล้นางเอก คือแบบว่า คนจงรักภักดีจะต้องห้ามอยู่ใกล้นางเอก ฉันจะต้องเป็นผู้คุมนางเอกเอาไว้ ฉันจะต้องกำจัดนางเอกให้ได้สักวัน หรือไม่ ถ้าหมากตัวนี้ไม่ไม่มีประโยชน์แล้ว ฉันจะฆ่ามัน อะไรประมาณนั้น คือเหมือนพ่อนางเอกเขาเรียกว่าพ่อกันนะ เขาอยากให้นางเอกโดนซิลไปเหมือนกันแหละ แต่ด้วยความที่นางเอกมี backup ใหญ่อย่างพระเอกก็คือท่านอ๋องสองใช่ไหม นางเอกก็เลยยังอยู่ได้ แต่ชางเฉวยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า หรือพระเอกจะมาช่วยชางเฉวยก็ไม่รู้ ก็ต้องรอติดตามนะคะ